สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คอหวยไม่พลาด เลขเด็ด หลังนักเรียนหญิงล้มทั้งยืน บอกสาเหตุทำเอาขนลุกทั้งโรงเรียน เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนบ้านโนนหัวบึง หมู่สอง ตำบลย่านลี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดติดต่อกันหลายครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดนั้นเป็นช่วงเช้าที่นักเรียนเตรียมเข้าแถวเคารพธงชาติ ปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนหญิงชั้นป หก ชื่อว่าน้องใบพลูอายุ สิบสอง ปี ขณะยืนเข้าแถวอยู่นั้นเกิดอาการหน้ามืดล้มทั้งยืน ครูและนักเรียนจึงช่วยกันปฐมพยาบาล และพอรู้สึกตัวก็ได้มีการสอบถามอาการ ซึ่งทางน้องใบพลูนั้นก็ได้บอกว่าตนนั้นยืนเข้าแถวอยู่กับเพื่อนๆที่โรงเรียน และมีสุนัขเห่าบริเวณกอไผ่ข้างโรงเรียน ตนจึงมองไปปรากฏว่าเห็นร่างเงาสีดำเป็นผู้หญิงผมยาวมาจับแขนและก็หลัง ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้หน้ามืดและไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่ห้องพยาบาล ครูและนักเรียนกำลังช่วยกันปฐมพยาบาล จึงได้เล่าให้ครูฟัง ซึ่งน้องใบพลูยังได้บอกอีกว่า ก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นผู้หญิงผมยาวเช่นกัน เห็นอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเรียน ซึ่งก็เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็ต่างพากันขนลุกไปตามๆกันทั้งห้อง ซึ่งทางด้านนางสาวสายพินรุณ ศรีโพ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนและโรงเรียนแห่งนี้ ถึงเรื่องแปลกๆมาแล้วหลายครั้ง ตนนั้นได้เคยฝันว่ามีแม่ตะเคียนมาบอกหวย แต่ตนนั้นไม่ได้ซื้อ แต่ผลปรากฏออกมาว่าหวยออกมาตรงเป๊ะสองตัว และคืนที่สองยังฝันว่าแม่ตะเคียนมาต่อว่าว่าบอกหวยแล้วทำไมไม่ซื้อ และตนนั้นก็ไม่ได้ฝันอีกเลย รวมถึงยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง และล่าสุดก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มีนักเรียนหญิงชั้นป หก ล้มทั้งยืนที่หน้าเสาธง จนจึงเชื่อว่าเป็นผลที่ยังมาจากการไม่ได้แก้บน และนักเรียนแก้บนไม่ครบตามที่บอกไว้ วันนี้จนจึงพานักเรียนและครูมาแก้บนที่เคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้เพื่อความสบายใจของนักเรียนและคณะครู และวันนี้ชาวบ้านทราบกันถึงความเฮี้ยน ก็ได้พากันมาช่วยแก้บนและมาแห่ดูธูปเสี่ยงทายด้วย ซึ่งปรากฏว่ารูปเสี่ยงทายนั้นปรากฏเป็นเลข ห้าหกหนึ่ง และเจอตัวเลขที่อยู่ที่ต้นตะเคียนด้วยนั่นก็คือเลข สามเจ็ดห้า สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ